สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ สโต๊กซิตี้เสมอมิดเดิลสโบรไป สอง ประตูต่อ สอง เรดดิ้งเอาชนะด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอคาร์ดิฟซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอาชนะด้านซันเดอร์แลนด์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งเป็นแบล็กเบิร์นครับ สี่ นัด เก้า แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองฮัลซิตี้ สี่ นัด แปด แต้ม อันดับที่สามวัตฟอร์ด สี่ นัด แปด แต้ม อันดับที่สี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สี่ นัด เจ็ด แต้ม อันดับที่ห้ามิลวอล สี่ นัด เจ็ด แต้ม อันดับที่หกคาร์ดิฟ สี่ นัด เจ็ด แต้ม อันดับที่เจ็ดเพสตันนอร์ทเอ็น สี่ นัด หก แต้ม อันดับที่แปดเรดดิ้ง สี่ นัด หก แต้ม อันดับที่เก้าแบล็กพูล สี่ นัด หก แต้ม อันดับที่สิบรอตเธอร์แฮม สาม นัดมี ห้า แต้ม สิบเอ็ดซันเดอร์แลนด์ครับ สี่ นัด ห้า แต้ม สิบสองเบอร์ลี่ สี่ นัด ห้า แต้ม สิบสามเบอร์มิงแฮม สี่ นัด ห้า แต้ม สิบสี่สวอนซี สี่ นัด ห้า แต้ม สิบห้าบริสตอลซิตี้ สี่ นัด สี่ แต้ม สิบหก คิว พี อาร์ สี่ นัด สี่ แต้ม สิบเจ็ดนอริชครับ สี่ นัด สี่ แต้ม สิบแปดสโต๊คครับ สี่ นัด สี่ แต้ม สิบเก้าเป็นวีแกนครับ สาม นัด สาม แต้ม ยี่สิบมิดเดิลสโบรครับ สี่ นัด สาม แต้ม ยี่สิบเอ็ดฮัดเดอร์สฟิลด์ครับ สี่ นัด สาม แต้ม ยี่สิบสองเวสต์บรอมวิช สี่ นัด สาม แต้ม ยี่สิบสามลูตันทาวน์ สี่ นัด สอง แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบสี่ โคเวนทรี สอง นัด หนึ่ง แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก คาราบักเสมอ เอฟ ซี วิตอเรียพันเส้นไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ มัคคาบีไฮฟาครับ เอาชนะเซอร์เวนาสเวดาไป สาม ประตูต่อ สอง และเดนาโมเคียฟพ่ายกับทางด้านเบนฟิก้าไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก ยอร์กาเด้นเอาชนะด้านฮาโปเอล ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ